โอเคก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Voice Soldier เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการ ได้100,000เพชรไวๆนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบครับ ก็จะได้รับไปเลย100,000เพชรนะครับ ทิ้ง UID ไว้ข้างล่างคลิปชั่นนะครับผม กิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรม ใครยิงหัวคมก็60ประมาณ60ครั้งนะครับผมก็รับไปเลยบัตรจำนวนสองใบนะครับผมก็ อันนี้อันแรกก็คือยิงหัวไม่สำเร็จได้รับไปเลย3,000เพชรเอ๊ะ300ทองนะครับผมก็ โอเคอยู่นะ อันที่สองนะครับผมก็เป็นบัตร ตู้โกโรยัลนะครับ ได้ไปทั้งหมดน่าจะ1ใบนะมันไม่มีเขียนบอกนะผมก็อันที่สามก็ ยิงหัวไม่สำเร็จก็ไปรับไปสัก700นะครับผม ยิงหัวไม่สำเร็จก็รับไปเหมือนกันนะครับเป็นปืน skin ปืนของฟาร์มาร์นะ โอเคมาดูตู้นี้ครับ มันมีอะไรของอะไรมาใหม่เจ๋งๆบ้างครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย มันก็จะมี ice wall นะผมอันนี้ ice wall ผมมีแล้ว แล้วก็มี skin เอ้ยสุนัขนะผมก็เป็นตัวใหม่เปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นหลุมศพนะครับผมหลุมศพแล้วก็เป็นกระเป๋านะ แล้วก็เป็น skin AK ฟาร์มาร์นะครับผมแล้วก็สเปซโอเค มาดูกันต่อไปครับกิจกรรม อันนี้เป็นกิจกรรมการแข่งขันนะครับผมเริ่มตั้งแต่1 สิงหา นะครับผม แล้วก็ เปิดรับสมัคร ถึง6 สิงหานะครับผมก็ทางเว็บ เขาจะอันนี้ให้คัด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่มีทีมลงสมัครนะครับผมก็อยากสมัครอยู่ อันนี้เป็นกิจกรรม ขออนุญาตดูก่อนนะครับ อู้ชุดสวยเอาเรื่องนะ ซื้อ item หมอมันให้ซื้อของปั๊บปั๊บ แถวตามตารางนะครับ สมมติคุณกดซื้ออันนี้ใช่ไหม สองอัน สองอันเสร็จปุ๊บ คุณก็ไป ซื้ออันที่สองอันที่สองเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้ชุดไปเลยครับ แค่นี้ง่ายๆ แล้วมาดูตู้ ขอย้อนกันบ้างครับว่ามีของอะไรวันเด็ดๆบ้าง เฮ้ยชุดสวยนะชุดแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะ มาดูตู้นี้กันว่าตู้นี้ยังเหมือนเดิมไหม โอเคครับตู้นี้ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้ถึง20,000ไลค์ด้วยนะผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ